ครับสวัสดีครับนี่เจอไหมครับในนำสถานตัวเช็คซ่อมนะครับแอร์บ้านนะครับ Mitsubishi Electric Inverter นะครับมีปัญหาเปิดเย็นน้อยนะ เปิดใช้งาน สี่ห้า ชั่วโมงถึงจะเย็นนะครับเป็นอินเวอร์เตอร์นะ Mitsubishi Electric อะ Mister Slim Move i นี่นะ รุ่นก็นี่นะอยู่นี่ ขออภัยนะครับ รุ่นก็ M S Z ขีด เอส เอฟ G แล้วหนึ่งสาม วี เอ นะครับ ขีดที่หนึ่งนะเท่าที่เห็น พัดลมดังฟู่ฟู่นะ นี่ตันฝุ่นอยู่หรือเปล่าครับ นะขอขอพัดลมเออนี่นะ เดี๋ยว ลองตั้งพัดลมแรงๆไว้ต้องเปิดพัดลมแรงๆหน่อยนะครับห้องมันใหญ่ พัดลมต้องสูงสุดนะครับ พัดลมต้องเบอร์สี่เลยนะห้องห้องกว้างนะ มันห้องเล็กกว่าแอร์นะถ้าถามผม แล้วเป็นบ้านไม้ชั้นสองด้วย
ห้องใหญ่
อืมห้องใหญ่ไม่มีฉนวนนะ พัดลมต้องพยายามเปิดเบอร์เบอร์สุดเลยครับห้อง เนี่ยโอ้ฟังฟู่ฟู่อย่างนี้แอร์ตันฝุ่นแอร์ตันอยู่นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอเก้าอี้ดูหน่อยฮะ ตันด้านหลัง มองไม่ค่อยเห็นเหมือนกัน แต่ถ้าดังฟู่ๆอย่างนี้มันตันฝุ่นอยู่ หรือว่าตันด้านในมองไม่เห็น ก็ดูไม่ตันนะ โอเคให้ตันอยู่ด้านในนะครับ ดังฟู่ฟู่หรือว่าคีบล้ม ไม่แน่ใจเหมือนกัน ลมออกได้เบานะครับเนี่ย ปกติมันต้องโน่นนะครับพุ่งได้ประมาณสามเมตรนะครับ อันนี้ลมออกแค่นี้เอง อ่ะถ้ามองถ้าแมวมองตันอยู่ด้านในนะตันคอยเย็นนี่แหละ นะ เนี่ยลมลมไม่ถึงนี่เลยนะครับ
ใช่ใช่
อ่าตันอยู่คอยเย็นนะครับด้วยเดี๋ยวไปดูคอยร้อนอีกทีกันอ่ะโอเคครับเดี๋ยวมาดูคอยร้อนนะครับ คอยเย็นตันอยู่นะครับตัวนี้เดี๋ยวดูกัน โอ้พัดลมแรงอยู่ เดี๋ยวต้องวัดดูความร้อนอีกทีนะครับเดี๋ยวจับกระแสแอมป์ดูกัน อ่ะโอเคครับนี่จับกระแสแอมป์นะครับ หกจุดสาม หกจุดสามแปดนะกระแสปกตินะ ที่เพจเขียนว่า สี่จุดเจ็ด นะ กินไฟมากด้วยซ้ำนะเกินเพจนะตัวนี้ อ่ะนี่มองว่านี่นะ มองว่าเย็นแล้วนะครับในห้องมันมองว่าเย็นแล้วโอ้ยดูดติด ไม่มีกาวโอ้ยใส่กาวไม่ต่อ ท่อโลเย็นฉ่ำเลยนะครับ ตันที่คอยเย็นนะครับ คอยเย็นระบายความอ่า ดูดซับความร้อนออกมาข้างนอกไม่ดี เดี๋ยวดูลมร้อนก่อน ลมร้อนเท่าไหร่ไม่รู้เป็นอินเวอร์เตอร์ อาร์ สี่หนึ่งศูนย์ โอเคความร้อนก็ สี่สิบจุดหก อยู่นะครับ พอดีอากาศเย็นด้วยนะครับฟ้าครึ้มแล้วนะ โอเค อยู่ที่คอยเย็นแล้วครับการนี้ การนี้ต้องพยายามล้างแอร์แบบยกคอยนะครับยังไงก็ช่วยกดติดตามกด subscribe กดไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างแมวในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆต่อไปครับสวัสดีครับ ใส่หลอดนะ